สวัสดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ເຮົາມາສົ່ງຈອນນີ້ເນາະ ມາສົ່ງຈອນນີ້ມາບ້ານພີ່ໂກ້ພີ່ຕຳ ເພາະວ່າພີ່ລາວຈະຍ້າຍຂອງອອກ. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ระวัง เบา
ນ້ອງລາວປາໂຕນະ.
อย่าลืมนะ มีช่าง มีช่างอยู่
เอพิว
ทำอะไรกันเนี่ย เขาบอก
<laughs> ພີ່ລາວຍ້າຍຂອງອອກຈາກບ້ານ. ຈ້າ.
ยังเลย
ນ້ອງລາວປາໂຕນະ ສາວສະກອຍ.
อ๋อ มาถ่ายมิวสิกเหรอครับ
จ้า ไอ้นะ สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะ อุ๊ย คิดถึงจังเลยอ่ะ ไม่ได้เจอหลายวัน ไม่ได้เห็นหน้า 2 วันเลย คิดถึง อ่ะ หนูถามอะไรคะ หนูถามอะไรคะ ไป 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 ไปก่อนข้างนอกไหม
ไม่ไป นี่รองเท้าอยู่นี่ ไม่ไป
โอ้ ไม่ไป <laughs> อ่ะ อยู่นี่ก็อยู่นี่ค่ะ ເຮົາມາສົ່ງຈອນນີ້ ມາຊ່ອຍວຽກຊ່ອຍງານພີ່ໂກ້ເນາະ ຊ່ອຍພີ່ຕຳຂົນຂອງ ແລ້ວກະເຮົາກະຊິໄປເຮັດງານຕໍ່ບັດນີ້.
จุ๊บ
<laughs> หนูจุ๊บแล้ว
ไม่ประกอบย้ายที่เลย ของหายจบเลย
ມາຍ້າຍຂອງ.
มีคนเยอะๆ ประกอบง่ายอยู่ ต้องประกอบคนเดียวไม่ได้หรอก
พี่ก๋อยไปทำงานก่อนนะ อ่ะ พี่คะ พี่ก๋อยไปทำงานก่อนนะ
ไม่ไปหรอก ชอบแล้ว อยู่นี่คนเยอะ โอเค ไปละ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ก๋อยหน่อย บ๊ายบายพี่ก๋อยหน่อยเร็ว บ๊ายบาย ໄປ ໄປ ດຽວເຮົາກໍຊິໄປເຮັດງານຕໍ່. ພີ່ລາວຈະໃຫ້ບ້ານ ໃຫ້ອັນນັ້ນເຂົາເຊົ່າບໍ່ພີ່? ພີ່ຕຳລາວຈະໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເຊົ່າບ້ານເນາະ ລາວກໍເລີຍຍ້າຍຂອງອອກ. ລາວຊື້ດົນເດ້ເນາະພີ່ເນາະ. ໄປ ໄປເຮັດງານກັນເຮົາບັດນີ້.
มันต้อง
จอนนี่อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวเลย อยู่ทั้งเยอะ
ไม่ ไม่ ปกติมีพี่ไม้แล้วก็เราสี่คน อันนี้เพิ่นไปเฮ็ดงานຊ່ອຍພີ່ໂກ້.
ฮัลโหล สวัสดี
สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สาวสก๋อยตั้งแต่ถ่ายแต่เช้าก็เลยบ่ได้ถ่ายต่อเลยเนาะ
สาวสก๋อยไม่มีเวลาเลย คิดดูทำงานจนมือสั่น ลูกค้าพาไปเลี้ยงข้าว
ลูกค้าไปพาสาวสก๋อยไปเลี้ยงข้าวมือสั่น เฮ็ดงานตั้งแต่เช้า บ่ได้ทันได้กินข้าวเนาะ มือสั่นยกๆๆ จนเฮ็ดงานเบี้ยวได้ จนนางเบี้ยว
แต่ทำออกมาสวยมากเลยนะ งานตัวนี้
สวย ไทยนี่รักสงบ
พี่ก็ไม่ได้หยุดเลย เหงื่อแตก ร้อนก็ร้อนทำงาน นี่เห็นปะ สวย สวยงาม เราถ่ายได้นี่ไม่มีลิขสิทธิ์ สีขาวว่าสวยแล้วนะพ่อแม่พี่น้องนี่ เจอสีดำ
สวยมาก
สวยกว่า
เดี๋ยวก็สิซื้อใส่คือกันดอกเนาะ เราเป็นคนลาวแต่ว่าก็สิซื้อใส่กันดอก
ไซส์ 3 นิ้วกำลังสวยนะ ก็เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวทำอันนี้ต่อ งานฟอกอีก 700 ชิ้น 700 ชิ้นนี่ก็เนี้ยบน่าดูเลยนะ เพราะว่างานเขาละเอียดนิดนึง ก็เดี๋ยวเราก็รอ
ละเอียดเกิน เอวยังเอวอยู่เนาะ เอว เอว
โอ้ สาวสก๋อยงงเลย ชวนคุยแป๊บเดียว
เขาเจ้าสิใส่เด้
ดูความประณีตของสาวสก๋อย
เขาเจ้าสิใส่มื้ออื่นบ่ มื้ออื่นบ่
นี่แหละเขาจะไปกันทรลักษ์คืนนี้ พอเสร็จปุ๊บก็ให้เขาเรียกรถมาเอาได้เลย
ไซส์ M ไซส์ M เลย
พี่กินข้าวยังอ่ะ
ยัง พี่ไปหาพี่ปู
ก็วันนี้นัดปูไง ก็จะไปแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับเข้ามา เพราะบอกว่าปูบอกเอาใกล้ๆ เนี่ย เพราะว่าเสาร์ที่แล้วเลื่อนนัดไปแล้วไง
ร้านอาหารเหรอ เอ้ย ซื้อน้ำอาหารได้เลย
อะไร เอาเลย
ตามแบบพี่ไปร้านอาหารอีสานเหรอหรือว่า
เนี่ยนะ ร้านหน้าปากซอยเนี่ย
ก็อะไรนะ ถ้ามัน
กินแล้วประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็เข้ามาแล้ว
หมายถึงว่าถ้าเป็นร้านนั้นก็สั่งแบบว่าพวกตำพวกอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ ได้
ตำซั่ว ตำอะไรก็ได้ ตำ
อ๋อ
ไว้แต่ปวดขาสิเบรกคือกันเนี่ย บ่ไหวเลย
เบรกนั่งตัดอีก ไม่ได้เบรกนั่งเฉยๆ นะ พ่อแม่พี่น้อง สาวสก๋อยเบรกเสร็จ สาวสก๋อยต้องมาตัดงานต่อ <laughs> เห็นปะ เดี๋ยวป้าตาล
ว่างให้เป็นประโยชน์
เดี๋ยวป้าตาลจะไปปริ้นละ รอดูสาวสก๋อยลอกแล้วเดี๋ยวจะไปปริ้นงานแล้ว
อ๋อ อยากเห็นบ่ เดี๋ยวแป๊บนึง
มาก่อนก็ได้
แป๊บนึง แป๊บนึง
ก็จะวางช้านิดนึง เพราะว่างานมันอันนี้
งานมันประณีตนิดนึง แต่เขาเจะสิใส่ได้แล้ว บ่ได้ประณีตหรอก ไทยชูดมไม่ขาดนี่ เดี๋ยวเฮาบ่ประณีตปานใดดอก เพราะว่าเพิ่นสิใส่ได้แหละ อาจารย์สิใส่เขายังไปยังกูรุกคุณเนาะ
ไม่ใช่
เอาบ่แม่นยัง
กันทะลัก
เออ ไปอีหยังพี่ มันเป็นอีหยังหมอ
ก็เป็นชายแดน
ชายแดนคือกันมั้ย
โถสวยอย่าบอกค่ะ
สวยจริงสวยจริง สวยสวยจริง
ลายพรางสวยด้วย โอเคนะเดี๋ยวพี่จะไปปิ้นงานแล้วนะ เดี๋ยวสาวสกอยนั่งพักเบรกสาวสกอยจะได้ทับ
ปิดกล้อง
โอเค
วันนี้มาแบบอินเดียไหม
พี่ไม่มา
ลองมากินแบบอินเดีย
ครั้งแรกนะเนี่ยหนูกินไหม
อันนี้ข้าวอะไรเอ่ย
บิรยานี
ฮาลาลไหม
ฮาลาลฮาลาลโจตัวนี้กับตัวนี้โจไปรอนานอันนี้อย่างเดียวฮาลาลไง เพราะว่าเพิ่งทำนั่งทำ
อัน ตั้งไป
เราวันนี้เรามากินแบบอินเดีย
แต่
นี่โอ้โหอันนี้ก็อร่อยนะ
อร่อย
ที่เรียกว่า อะไรวะ
มีถ้วยเล็กๆก็อันนี้จิ้มได้ติ๊กติ๊ก
ติ๊กติ๊ก
ว่าเดี๋ยวหนูไปให้
เอาถ้วย
ถ้วยเล็กๆอ่ะน้ำจิ้ม
อันนี้ใส่ในไหนโจ
ตัวไหนครับอ๋ออันนี้กินกับบิรยานีบิรยานีกับตัวนี้แล้วก็จิ้ม
อ๋อ โจกินไหมข้าวนั่น
ไม่กิน
ถ้าแปลว่าอันนี้มันเป็นคล้ายๆอาจารย์นะ
อาจารย์ใช่ใช่อันนี้อาจารย์ พี่บีรู้จัก
ทำไปให้อิ่มเหรอ
นี่โจ
ใช่ไม่เป็นไร
ไม่เขา
อันนี้จิ้ม
กินเอง ไม่มีกระดูกเลยเหรอโจ
หน้าอกนะ
โอ้โห
มื้อเช้า
พี่เพิ่งจะได้กินข้าว หนูทนไม่ไหวไปกินก๋วยเตี๋ยวข้ามถนนก็ไม่กล้าข้ามพี่ตุงบอกเดี๋ยวพี่ไปส่ง
นี่ช้อนเอ๊ะนี่จานเลยจานเลย
โรตีกับตัวนี้กินก่อน อันนี้กิน
กินเล่น
กินเล่น
อ๋อพี่ก็กินได้หมดเลย
บ้านพี่ก็กินอย่างนี้อยู่แล้ว
กินกับถั่วอร่อย โดนมิดอันนี้ถั่วป่ะจ๊ะ
ด้วย
อันนี้มันคือถั่วป่ะจ๊ะ
ใช่
อร่อยพี่โรนถั่วอะไรนะ
โรตีเขาอร่อย
มันหนุบหนับ มันหนุบหนับ
อันไหนหนุบหนับ
ตั้งอันนี้ก็กินกับถั่วนี่
โรตีที่ขายอยู่ใกล้ๆถนนอันนั้นก็อีกอย่างหนึ่ง
ใช่อันนั้นโรตีจานะ
ถือแล้วถือก็เขามาให้มาเลี้ยง
ตัวนี้มันจะอร่อยกว่า
อันนี้ก็ใช้กับโอ่งปะ
ใช่
มันไม่มีน้ำมัน
อันนี้ไม่มีน้ำมัน
แกงถั่วนี่
อันนี้เขาใช้โอ่งทำเหรอ เห็นปะมันจะไม่เหมือนโรตีข้างๆ
มันจะไม่มีน้ำมัน เพราะว่า
มันไม่มีน้ำมัน
เขาตอนที่เขาทำแป้งอ่ะเขาใส่น้ำมันของเขาอยู่แล้ว
อันนั้นก็อร่อยนะเนี่ย
อันไหน
เนี่ย
ถั่ว
เนี่ย
บอกแล้ว
อร่อย
พี่ตังตักมาดิ
จากไหนถั่วเหรอ
นี่ตังอันนี้หนูชิมแล้วอันนี้อร่อย มันหนุบหนับ มันนุ่ม
มีพริกด้วย
น่าโจไทยให้
ขอบคุณค่ะ
วันนี้มากินเนี่ย
เราไม่ต้องไป
ร้าน
จ้ะครั้งแรกเนี่ยหนูกินอาหารแบบนี้
ร้านพี่บีเอามาให้
หลานเอามาฝาก เอาอาหารบ้านๆมาฝาก
อร่อย
อันนี้ละพัดโต๊ะอันนี้ไก่
โต๊ะอาโมรู้จักแน่นั้น
อันนี้อโมรู้จัก
อันนี้เปรี้ยวๆหน่อยๆนะ
เปรี้ยวเพราะบีบมะนาว
บีบมะนาวให้
จ้ะ
อันนี้พี่เขาปรุงรส
ปกติจะใส่มะเขือด้วยมะเขือเทศอ่ะไอ้นั่นอ่ะ
ไอซอส
ไม่ใช่ซอสอ่ะ
ไม่ใช่ซอสเลยใช้ tomato เลยเหรอ
เป็นเม็ดเลย tomato เลยใช่ครับ
มะเขือเทศสด
ใช่
สดใช่ใส่ก็อร่อย เมื่อกี้ยังบอกอยู่ แล้วก็กะหล่ำปีอ่ะเขาใส่ชิ้นเล็กๆแบบ
อันนี้ถั่วนั่นมี
กินสิ
กิน
อันนี้มันถั่วอะไร
ถั่วนี่
มันไม่ใช่ดา
ตั้งตรงนี้ไว้
ข้าวเช้า
ให้เห็นไปทางนู้นนะ
โจก็เป็นยูทูบเบอร์
ให้เห็นไปทางนู้น
ไม่ทำยูทูบแล้ว
ไม่ทำแล้วหรอ
ไม่มีเวลา
งานเยอะก็ไม่ค่อยได้ทาน
ฮัลโหล हजुर।
ครั้งแรก
यहाँ एउटा छु।
กินอาหารแบบนี้
पथुनामा आउँदैछु। वाटर गेटभित्र।
ระหว่างที่ดีกับที่อีกแบบนึง
तपाईँ कहाँ हुनुहुन्छ?
แต่ขายกันอยู่นะ
ए।
คนละโรตี
हजुर।
ทำแบบ
มันนิ่ม
แต่แม่ทำเป็น
อันนี้เหมือนที่แกพาจะไปกินร้านเนื้อแกะป่ะ
ए त्यो क्वालिटी चाहिँ
เขา
अहिले यहाँ म दोकान यता बाहिरपट्टि आएको छु नि। अस्ति एउटा रहेर है साइजहरू
ทำพิซซ่า
बाहिर आएको यहाँ हान्ने जग्गा, यहाँ प्रिन्ट गर्ने जग्गामा है। यहाँ हेर्नु न, अस्ति साइज एउटाको रहेछ र है।
เอาไปเลยนะ
ไม่หมด
यहाँ हान्दैछ, यहाँ कपडा चाहिँ यहीँ छ, हान्दैछु मैले। अँ त एउटा साइज रहेको थियो र है।
มาสักไกล
म भ्याएँ भने तपाईँलाई फोन हान्छु नि ल। हजुर हजुर ल।
คือไม่กินหวานแต่ถ้ากินโรตี
ए ल ल दाजु, उ त्यो के अरे तपाईँ वाटरकै भित्र गइराखे नि हुन्छ अहिले, त्यहाँ बहिनी र भाइ छन् नि।
ใส่ในแกงก็30ตัว
होइन है, अघि नै त्यो साइकल चलाउँदै थिएँ नि त दाजु।
คาปูเกะ
म फोन नम्बर दिन्छु नि एकैछिन, त्यहाँ बहिनीलाई बोलायो हुन्छ ल। हजुर हजुर ल।
เขาก็เด้อ
हजुर हजुर ल।
ປາດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາເຮັດງານຈົນເດິກຈົນດື່ນ ພໍດີຜີປິດຟືນປິດໄຟ ຊິໄດ້ກັບບ້ານ. ສາວສະກ້ອຍແພັກງານ ພີ່ໄມ້ທັບ ພາກັນທັບງານໃຫ້. ປາດ ໄຫວບໍ່ ໄຫວບໍ່? <laughs> ເຮົາເຮັດງານຈົນ 4 ທຸ່ມເຄິ່ງ ຈະຊິ 5 ທຸ່ມ ແຕ່ລະມື້ກໍບໍ່ເກີນ 5 ທຸ່ມ ທ່ຽງຄືນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ກັບບ້ານ.
ອອກເບິດລະ.
ມື້ວານນີ້ກໍ 5 ທຸ່ມ 5 ທຸ່ມ <laughs> ໂດນຕຳຫຼວດກັກ ເຂົາເຈົ້າຕວດເນາະ ເປັນປົກກະຕິເຂົາເຈົ້າຕວດຮ້ານ ປິດບ້ານເລີຍ. ອ້າວ ພີ່ ໄປເຕະລະ ຢາກກັບແຮງແດ່ <laughs> ເຂົາຊິປິດໄຟໄດ້ນີ້.
เดี๋ยว เดี๋ยว มาเอางานพี่พงษ์ไปด้วย
อ้าว โอ้โห ทำท่าจะกลับ สุดท้ายปิดฟงปิดไฟ ดู ดู คุณแม่
เขาจะเอางานเนี่ย
แล้วจะไปส่งแกอีกแล้วเนี่ย
ฮะ
ไปส่งอีกวะนี่
ไม่ส่งหรอก ให้เขาออกมาเอาเอง อ๋อ ม้วนไว้หน้าบ้าน
อ๋อ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ไป
แต่ของพี่พงษ์ไม่ต้องไปส่ง เอากรรไกรหน่อยใช่ไหม
นะ ตัดไหน
ตัดแค่สถานที่
อ๋อ นี่ใช่ไหม
ตัดเลย อ่ะ งานพี่พงษ์ งานพี่พงษ์
ไป
งานพี่พงษ์
โอ้ โอ้
เหยียบนิดไหม
ພີ່ຟ້າວແຮງຈົນເລືອດມືອອກເນາະ ດື້ເອົາງານໂຕນີ້ ແລ້ວກໍເອົາກະດາດກາວ ຊິເອົາກະດາດກາວມາຕິດ ເຈີໄອ້ມັນຄົມ ກະດາດກາວມັນຄົມ. ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດິກດື່ນ ຝົນກໍຕົກ. ໄປ ເມືອເຮົາບັດນີ້. ຮະ?
ฝากพี่เอ๋
ฝากพี่เอ๋ไว้เถอะ
จัดการย่างงานกันเนาะ วันอาทิตย์ก็ไม่ได้หยุด มีงานก็ทำไปก่อน
แต่ส่วนมากแล้ว วันที่ไม่มีงานกูว่ามันน้อยนะ สำหรับกู กูยังไม่เห็นมันหยุด
ก็กำลังเร่งปริ้นอยู่ ฮะ
พี่ไม่เห็นวันหยุดเลย เพราะพี่กลับบ้านไปพี่ก็ไปช่วย
กลับบ้านก็ยังทำงาน
ก็ทำงาน กลับบ้านไปก็ยังทำงาน
นี่ก็
คือกลับบ้านไป ไปดูที่ เพราะเราจะ
ช่วยกันเร่ง
ห้องเช่า
ช่วยกันเร่งงานลูกค้าก็ต่างคนก็ต่างจะเอาเนาะปกติ เสื้อฟุตบอลก็น่าจะเสร็จวันนี้พรุ่งนี้พร้อมส่งวันอาทิตย์ขนส่งปิดเนาะ
เมื่อคืนลากงานไปถึงตี 3เลยไม่บอกเด็กๆบ้านเรารับนะงานด่วนรับ
งานด่วนงานเร่งงานเขาเรียกอะไรงานจุกตูดเงี้ยบ้านเราชอบใช่ไหมจอนนี่
แต่ครั้นี้เราขอสปอนเซอร์สำหรับ
เร่งงานแต่หมู่บ้านนี่
นะจอนนี่ยาการยางานตอนนี้
อ๋อจอนนี่เปลี่ยนไปแล้ว จอนนี่ใหม่จอนนี่เก่าตายแล้ว
เดี๋ยวจอนนี่ก็ต้องไปสกรีนงานใช่ป่ะหรือว่ารอตัด DTS ที่นี่เลย
รอก่อน
หนูจำได้นะพี่บอกว่า
ฉันถามแค่ฉันบอกเธออย่างจอนนี่
พี่ตาลกับพี่บอกว่าถ้าเสร็จงานเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวทะเลจอนนี่ดีใจเองจะเอาไปปล่อยทะเลเพื่อนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเราไปทะเลที่พายนี่ไปก็ได้ไปทะเลที่สวยที่สุดอ่ะ
ไอพี่หาเรือให้แล้วก็เอาจอนนี่ขึ้นเรือไป
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็อย่างนี้ดิออก6 โมงเช้าเราจะไปนั่งไอ้นี่นั่งเรือไหมจำได้ไหมที่พี่พาเธอไปดำน้ำอ่ะ เออนั่นแหละดำน้ำดูนีโม่
ไปกับชาว
เราเช่าเรือไปเลยตัน
เออ
เพราะว่าเราเช่าแต่พวกเราอย่างเดียวไม่เป็นไร
ไปหาปลาเลยไปหาให้
มันต้องจองแต่เราไม่ไปเสาร์อาทิตย์
เราไปวันธรรมดา เพราะว่าคนจะได้ไม่เยอะ
ดูพี่ตาลเมื่อกี้แหละมันกำลังคิดเลยพี่น้องมันคิด จึงแบบว่าจึงตาลอยแบบกำลังคิด
ก็ยังถูกกว่า จริงนะ ไปล่องเรือถูกกว่าจริง
เออเผื่อ
ไปดำน้ำดูนีโม่
เผื่อแม่กับตั้มไปด้วย
ก็พาไปดำน้ำดูนีโม่
ไม่ได้สิเราไปวันธรรมดา
ก็เพราะแค่โทรจอง แต่ว่าต้องไปช่วงเช้ามันไม่ร้อน
งานก็เด้องานกำลังเขา7-8 พันตัว
ที่คุยไว้นี่ก็คืองาน8,000 ตัวเสร็จนะ <laughs> ถึงได้ไป
ไม่งั้นไม่ได้ไป
งานเสือเปลี่ยน
งานเสือเพ่น
เออไม่ใช่งานจรเพ่นนะ
แต่ดูแล้วเหมือนแมวเพ่นไงรู้นะ
เออนั่น
ลายตะมุตะมิน่ารักดิ นี่เราก็เร่งตัดเนาะสาวสกอยก็ภาพ เดี๋ยวก็ให้พี่ไม้ทับ
งานเนี้ยแห้งพอพี่น้องเอ้ยต้องวัดทุกตัวเลย
อันนี้น่าจะเป็นงานยูทูบเบอร์นะ
น่าจะใช่ของยูทูบเบอร์
งานแก๊ง
ร้านเรามาทำงานหลายอย่างงานที่
เดี๋ยวสาวสก้อยกับสิเฮ็ดเสือยูทูบเบอร์สาวสก้อยคือกัน
แจกคนในบ้าน
ความตั้งใจคือจะทำหมวกแจก FC ตัวยงก่อนของอะไรนะ YouTube สาวสกอยกับป้าตาล แต่ยังหาโลโก้ไม่ได้เลย หมวกหาได้ละ
งานไรงานไร
นี่ก็ อันนี้ก็ที่สาวสก๊อยติดแล้วพี่ไม้ทับก็ได้มา ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดูงานกองข้างนอก เอาเข้ามาข้างในเต็มเลยไม่มีที่กอง
ยังมีอีกหลังหนึ่งนะ
ยังมีอีกที่นึงเรายังไม่เคยพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปดูชั้นบน ชั้นบนก็เยอะ
สามชั้นทำงานหมด
เออสามชั้นทำงานหมด เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีเซอร์ไพรส์แต่ยังไม่บอก อุบไว้ก่อนว่าเราจะทำอะไรเพิ่ม
นะกิจการ
อ่า
อยากการยากนะ
โอเค เดี๋ยวขอเร่งงานอีกสักแป๊บแล้วจะมาอัปเดตว่าไปถึงไหนละเตรียมใส่ถุงอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว
ป้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทำงานจนดึกจนดื่น พี่บียังไม่ได้กลับพี่บียิ่งดึก โอ้ยพี่บีกลับกี่โมงจ๊ะ
น่าจะตี 3
ระวังตาเป็นขุมเลยจ้ะ
ตาเป็นขุมทรัพย์
ขำน้ำตาแตกน้ำตาแตกน้ำผีเมื่อยถ้าได้ให้ผีเราบูดให้ขำลูกค้าก็กลับไปเมื่อกี้นี่เฮาเคลียร์งานให้ลูกค้าไปไล่เติบเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อิ่มจะมีรีดผ้าไหมว่าจะได้ยกกลับไป
ไปกลับบ้าน
กับรถใช่ไหมมึงก็พาไปให้มัน
พี่ไม้
ไปกับรถอะ
ยกเตารีดให้หน่อยนะ
เออเอาไปคืนแล้วเนาะตอนนี้
เอาไปคืนเขาก่อน
นี่เฮาก็สิเอากลับ
จะใช้เดี๋ยวค่อยไปยืมเขาต่อ
อีเมก็รอบเป่าเค้กอยู่บ้านพู้น <laughs> เอพิวกลับบ้านกันพี่บีกลับแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
โอเค เดินทางปลอดภัย
จ้า
ชีวิตมีสุขใบวุ้นบกริ
<laughs> จนบ่ได้เกาผมเกาหยีหัวยูหัวหยองเบิดไปเฮากลับบ้านกันบัดนี้ เฮากลับมาฮอดบ้านแล้ว พี่เราสั่งตู้เย็นมาใหม่เนาะก็ได้ให้หนุ่มๆหามขึ้นบ้านให้ แล้วซื้อตู้เย็นหน่อยมาแล้วสิเอาตัวในห้องเรามาไว้ข้างล่างเนาะมาให้เด็กๆอยู่ข้างล่างใส่เพราะว่าตู้เย็นอยู่พุ่นมันก็บ่ค่อยดีแหละ
ห้องน้ำไม่ใช่ตอนฉันอยากเฮ้ยเฮ้ยตั้งตั้งตั้งเอาขึ้นเลยตั้งเลยเอาวางลงเอาไม้ลง
พี่เราขนของมาแตะบานแล้วเนาะพี่ต่ำสาวสก๊อยถ่ายคลิป
เฮ้ยกี้จอนไปแล้วไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวพี่จัดการ
สาวสก๊อยถ่ายคลิปแต่มื้อวาน <laughs> จนฮอดมื้อนี้ยังบ่ทันได้อันนี้ โอ้ยมันหย่อนแสงเด้ๆๆสวยไหมตู้เย็นใหม่
มันมีพื้นมีขาอะไรให้ไหม
เปิดไฟหน่อยได้ไหม
นะจอนมันมีพื้นมีขาอะไรไหม
โฟมมันเด้
เออเออ
เออ
เอาฟองน้ำมานะ
ได้ตู้เย็น พี่ตาลซื้อตู้เย็นใหม่ ว้าย สวัสดีค่ะหน่อยเร็วๆ คนสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยๆ หวี สวัสดีกล้องเอื้อยก่อน สวัสดีป้าลุงหน่อยค่ะ เร็ว
สวัสดีป้าลุงก่อนเร็ว ทำไง
ดูนะ สวัสดีค่ะ อุ๊ย ให้เห็นหน้าสวยๆ หน่อยค่ะ เอามือผดผม
เดี๋ยวพี่มามัดผมก่อนเร็ว
ป้า สาวสก๋อยเฮ็ดงาน หัวยุ่งหัวยองเบิดพี่น้องเอ้ย ผมบรรยากาศแต่สะ มันมาคุยกับเอื้อยก่อน คุยกับเอื้อยก่อน เดี๋ยวเอื้อยเกาผมให้ เดี๋ยวเอื้อยสิตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องสวยๆ ก่อน จิอันนี้ให้น้อง เกาผมให้น้องก่อน น้องยิ้มใส่กล้องสวยๆ อ่ะ เอาผมขึ้นก่อน น้องยิ้มใส่กล้องสวยๆ อุ้ย <laughs> อุ้ย เดี๋ยวก่อน
มาหากระเป๋า
เอ้ย
ให้มัน ข้างล่าง ตอนแรกจะเอาตัวเนี้ยไว้
มา เอื้อยสิเกาผมให้สวยๆ ก่อน ไลฟ์สดอยู่ได้นี่ เฮ็ดจะได้สัตว์ไลฟ์สดอยู่ในนี้ FC เบิ่งเป็นเท่าไรคนนะ เอื้อยเกาผมสวยๆ <laughs> ดอกเด็กให้เกาผม
ห้องในครัวมันแตกแล้วข้างล่าง ตอนไปเรื่อยกระบะมัน
เกาผมให้เด็กน้อยก่อนพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย เดี๋ยวกล้องเอื้อยล้ม ไลฟ์สดอยู่นะหา เดี๋ยวกล้องเอื้อยล้ม
ตัวนี้
คุยกับพี่ FC แน่ คุยกับป้าลุงแน่
เอาไว้ไหน
สวัสดีค่ะ
เอาไว้ในห้อง
อ่ะ บ๊ายบาย
ห้องไหน ห้องพี่
อ๋อ อ่ะ แล้วในอันนั้นอ่ะ
โอ้ จะเอาไปให้เด็กใช้ ตอนแรกนึกว่ามันใหญ่ จะเอามาไว้ในครัว
จะได้เห็นหน้าเห็นตาสวยๆ เธอ
มันเล็กของเด็ก
ไลฟ์สดอยู่นั่นน่ะเธอ
มันเล็กไง
ไปเอาเค้กมาเป่าเร็ว จะได้ไปนอน ไป
สวย
ป๊าป๊านอน
คนสวย เอ้ย เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวกล้องสิล้ม เบิ่งเอื้อยสิเฮ็ดให้นี่
เออ เออ
เดี๋ยวเอื้อยสิเฮ็ดให้ เบิ่งหา ไลฟ์สดอยู่เด้นี่ ไลฟ์สดเด้นี่ หวัดดีค่ะ หนู หวัดดีค่ะ สวยๆ หนูเนาะ ชื่อว่าน้องเอพิว วันนี้น้องเอพิวจะมาทำอะไรคะ น้องเอพิวจะมาค่ะ <laughs> ไปเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอเค พ่อแม่พี่น้อง
ไหนเรายังไม่ได้จุ๊บกันเลย
เฮาเลิกงานรีบมาเนาะ มาเป่าเค้กวันเกิดอีแม่
มาเร็ว มา
วันเกิดอีแม่เป๊วตั้งแต่มื้อวานนี่พู้น จนฮอดมื้อนี้ยังหากันจะได้เป่าเค้ก โอเค พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเป่าเค้กก่อน มากินกับพี่ก๋อยไหม
หลังก๋อยเนี่ย
ตะกี้ก็สิกินเค้กนำกันละบาดนี่ เอ้า
จะกินเค้ก
นั่งลงจี้
ตะกี้ก็จะกิน ตายกิน ถ่ายคลิปก็บ่เป็นถ่ายคลิป พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บอกเองว่ายังไม่ต้องขาย แต่เองขายเลยนะ
มากับยาพ่อมา
ฟิตอะ ที่แบบว่าจะเอา
นั่งลง
ให้แม่
นั่งลง
ใส่แต่แบบไอ้นี่ แล้วก็
แข็งไปเลยอะดิ
ใช่ เราต้องซื้ออาหารฟิตมาทำเป็นแบบว่าเฉพาะแบบพอมื้อพอมื้ออย่างเงี้ย
เป่าเค้กให้อีแม่
อย่างบางทีซื้อ
แล้วนะ
เนื้อสเต็กมาเงี้ยเราก็แช่ แต่เนื้อสเต็กฟิตอย่างนั้นมันไม่ค่อยคาวหรอก แช่ตู้นั่นก็ได้
เค้กไอติม ไอติมทุเรียน หมาก็จะกินด้วยมั้ง ไม่ได้ ไม่ได้เลย ไม่ใช่ของเธอ เธอกินไม่ได้ กินไหม หนูกินไหมหนูอะ หนูไม่กิน เอ้า หนูไม่กิน ต้องล้างมือนะ หนูต้องไปล้างมือนะ กินเสร็จ
เป็นตุ่ม ตุ่มปากเรา
อร่อย อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ
อันใหญ่ก็ไม่มี
พูดภาษาอังกฤษ น้ำสีอะไรนี่
มันไม่เหมือน
สีอะไรคะ
ไอ้รุ่นที่เป็น 4-5 คิวเนาะ
แล้วสีอะไรนี่เหลืองๆ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร อุ้ย เก่งนี่พ่อแม่พี่น้อง ตัวแค่นี้บอกภาษาอังกฤษ สาวสก๋อยบ่จักหรอก เขาบอกสีสีนะ เว้าแต่ภาษาอังกฤษกับสาวสก๋อย นี่สีอะไรนี่ สีอะไรภาษาอังกฤษ ว้าย ที่สุด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อันนี้สีอะไร
สีอะไรเนี่ย
สีอะไรคะ
อันนี้สีอะไรนี่ อันนี้สีอะไรนี่
Pink.
โอ้โห เอื้อยบ่จักดอก
อันนี้สีอะไร
อันนี้สีอะไร โอเค พ่อแม่พี่น้อง ให้กิน เดี๋ยวกินเค้กแล้วก็สิไปหาอาบน้ำ น้ำเพิ่นอาบ มาเป่าเค้กให้อีแม่ก่อนเนาะ แล้วก็สาวสก๋อยก็กินเค้กแล้วก็สิไปอาบน้ำ ขอบคุณป้าลุงหน่อยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามพี่ก๋อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ก๋อยด้วยนะคะ หมากับพ่อมา แล้วกี้ก็อยากกินเค้กนำกันละวันนี้ โอเค พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสาวสก๋อยกับป้าตาลเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ่ายคลิปตั้งแต่มื้อวานนี่พุ้นเนาะ สาวสก๋อยเฮ็ดงานหนักช่วงนี้เด้อ บ่มีเวลาได้ถ่ายคลิป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย